วันนี้วันที่ 30 เดือนเมษายนปี 2566 วันนี้นะคะเป็นวันที่พ่อนะคะตั้งใจอยากจะวิทน้ำออกจากบ่อไม่ใช่วิทสิเขาเรียกว่าสูบเนาะ <laughs> สมัยนี้คงจะวิทไม่ไหวแล้วมั้งคะเพราะว่าบ่อลึกใหญ่กว้างนะคะ ลึก 4 เมตรด้วยกันนะคะ กว้างก็กว้างประมาณเกือบ 10 เมตรนะคะ ความกว้างเนี่ยค่ะก็เลยทำการสูบน้ำเพราะว่าฝนจะมาแล้วพ่อบอกว่าจะได้แบบเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำในตัวนะคะ แล้วก็จะได้เก็บปลานะคะ จับปลาที่ว่าพ่อเลี้ยงเอาไว้นะคะ เป็นปลาดุกปลาหมอปลาเขาเรียกว่าปลานิลมีสารพัดปลานะคะ แต่ว่าเน้นหนักไปทางปลาดุกนะคะเนี่ยค่ะ อยู่บ้านกลางน้ำซึ่งบ่อนี้นะคะก็จะนะคะมีบริเวณพื้นที่กว้างมากนะคะรักจังก็เลยสร้างบ้านกลางน้ำไว้ที่บ่อเนี่ยค่ะ เพื่อได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะได้ทั้งมีบ่อได้ทั้งมีบ้านกลางน้ำไว้พักอาศัยนะคะ นั่งเล่นพักผ่อนตามอัธยาศัย <laughs> ไม่ใช่พักผ่อนอย่างเดียวนะคะ นอนได้เลยนะคะ เป็นบ้านพักไปเลยนะคะ เพราะว่าบ้านกลางน้ำนี้มีสมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะคะ ก็ตอนนี้เรามาโฟกัสที่การหาปลาดีกว่านะคะนี่หลังจากสูบน้ำได้แห้งพอประมาณนะคะ นี่ก็คือแห้งประมาณนี้จะแห้งกว่านี้ก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าปลาก็จะไม่มีที่ว่ายนะคะ ไม่มีที่ให้เขาอยู่ระหว่างที่เราสูบน้ำนั่นเองเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลานๆนะคะ แล้วก็เพื่อนข้างบ้านมาช่วยกันจับนะคะ ก็จะใช้อุปกรณ์ในการจับก็มีสวิงกับ2มือ2ขานะคะ <laughs> ย่ำลงไปในโคลน น้ำจะเป็นโคลน น้ำจะเป็นโคลน โคลนจะเป็นน้ำไม่ใช่สิ ก็คือข้างล่างน่ะจะเป็นโคลนนะคะ เพราะว่าน้ำขังดินที่สะสมตลอดเวลาทับถมกันนั่นเอง ก็เลยกลายเป็นขี้โคลนอย่างเละเทะเลยเนี่ย ลงไปตั้งครึ่งเอว เกือบครึ่งเอวเลยนะคะ <laughs> ถ้าเป็นอย่างรักจังลงไปนะคะ ครึ่งเอวแน่นอนนะคะ อยู่ที่ความสูงของแต่ละคนด้วยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ก็จะจับปลาได้ก็จะใส่ลงไปใส่ถังนะคะ ก็เตรียมถังลงไปใส่นะคะ ใส่เสร็จแล้วก็ยื่นถังขึ้นมาให้คนข้างบน นี่ปลาขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ขึ้นมาในถังนะคะ ก็จะเป็นบางส่วนนะคะ เนี่ยค่ะ เอาขึ้นมาเป็นบางส่วนแล้ว ก็จะมีขี้เลนติดมาด้วย แต่ว่าก็จะไปล้างทำความสะอาดในถังสีเขียวน้ำเงินเมื่อกี้นะคะ ก็จะเนี่ยค่ะ ก็จะตักขึ้นไปแล้วก็จะแบ่งแยกชนิดปลานะคะ แยกชนิดปลาออกไปเพื่อที่จะไปแบ่งขายแล้วก็แบ่งกันไปทำกินนั่นเอง นี่ ในส่วนนี้ก็ยังจับต่อไป ในส่วนที่เอาขึ้นมาก็จะต้องล้างทำความสะอาดปลานะคะ แล้วก็เอาไปแบ่งขาย อุ้ยระหว่างที่มาดูปลานะคะ เขาจับปลากันน้องไก่ก็วิ่งมาหาเนี่ยค่ะ
มาน้องเดียวมาแล้วมาหาแม่มา มาเดินมาเดินมาเดินมาลูกมา น้องเดียวแม่เหรอคะ <laughs> น้องเดียวมามามาให้แม่อุ้มมาลูกมาให้แม่อุ้มนะคะ มามาแม่อุ้ม โอ้น้องเดียวตามแม่ แม่ไม่เห็นหนูแม่ลืมดูหนูโทษทีนะลูกนะ โอ้หนูวิ่งตามแม่ โอ้โหคนเก่งของแม่ น้องเด็กดีของแม่